บทนี้เป็นบท ที่ 6 ของตอนที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นบทสุดท้ายของวิชาแล้วนะครับ ว่าด้วยเรื่องระบบทำความเย็นนะครับ เรียกว่า refrigeration system นะครับ มันจะแยกกับระบบปรับอากาศก็ตรงที่ จุดประสงค์ของการทำความเย็นก็คือทำความเย็นเพื่อ เก็บของนะครับ ก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับคน แล้วก็ ไม่ได้เน้นเรื่องการปรับสภาพอากาศเพื่อการใช้งานอะไรบางอย่างคือเพื่อทำความเย็นอย่างเดียวอาจจะเป็นเพื่อรักษา คุณภาพอาหาร คุณภาพสินค้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็อย่างรูปที่เขาแสดงก็เนี่ยครับ ห้องเย็นเก็บอาหารอะไรเงี้ยนะครับ อย่างช่วงข่าวที่เขา เรียกว่าหมูขาดตลาดก็เที่ยวไปบุกห้องแช่ ห้องเก็บสต็อกเนื้อแช่แข็งอะไรพวกนี้เราก็จะเริ่มรู้จักห้องเย็นมากขึ้นนะครับ หรือว่าชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็นับเป็น ระบบทำความเย็นเหมือนกันนะครับ นะหลักการทำงานก็คือเนี่ยครับเพื่อเนี่ยครับเก็บอาหารนะครับ เป็นห้องเย็นนะครับ อาจจะเป็นในโรงงานหรือในห้างสรรพสินค้า แล้วก็รวมไปถึงโรงน้ำแข็งด้วยนะครับ อย่างห้างสรรพสินค้าที่เราเห็นเนี่ย ตรงนี้มันเป็นชั้นโชว์ใช่ไหมแล้วก็ไม่มีกระจกปิดใช่ไหมแต่จริงๆตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นแบบหนึ่งที่เขามีระบบการ โฟลว์อากาศให้มันเป็นม่านอากาศคลุมอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบมั่วๆนะอันนี้มีการออกแบบอยู่นะครับ ถ้าเกิดจะดูรายละเอียดก็ไปดูในคู่มือของ ASHRAE ก็ได้นะ จะเป็นพวก คู่มือมันมี4เล่มนะครับ มันจะมีเล่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็น refrigeration นะครับ ก็ไปดูได้นะครับ จะบอกว่าในห้างสรรพสินค้าที่เราเดินเดินกันอยู่เนี่ยหลังห้างนะครับ หลังห้างจะเป็นห้องแช่แข็งนะครับ จะเป็นติดลบขนาดเท่าไหร่นี่ก็แล้วแต่จุดประสงค์เขา อย่างถ้าเกิดอยากจะเก็บเนื้อ ให้ได้นานเกิน7วันอะไรเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นห้องเย็นที่ทำความเย็นได้ถึง-18 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนาะ อ่ะทีนี้ พื้นฐานของมันคือเนี่ยครับระบบทำความเย็นแบบอัดไอนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พูดซ้ำ แต่ว่าในการทำความเย็นให้ลึกอย่างถ้าเป็นแอร์มันก็อยู่แถว5องศาใช่ไหมหรือว่าตู้เย็นอย่างดีก็ ลงไปต่ำกว่าศูนย์นิดหน่อยเพราะว่าต้องทำน้ำแข็งได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าถึงขนาดจะให้ติด-10 -18เนี่ยอันเนี้ย มันอาจจะต้องเป็นแบบนี้แทนครับ เป็นแบบที่ว่าไม่ใช่ว่ามีวงจร อัดไออยู่ชั้นเดียวแล้วก็ดึงพึบลงไปให้ถึงลบเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ย สิ้นเปลืองพลังงานแต่ถ้าเราทำเป็น2 step เช่น ดึงจาก อุณหภูมิบรรยากาศให้ลงมาใกล้ๆศูนย์ทีนึงก่อนแล้วค่อยดึงจากใกล้ๆศูนย์ลงไปติดลบเนี่ยอันเนี้ย ในแง่ของประสิทธิภาพของกระบวนการนะมันจะดีกว่านะครับ แล้วก็จะมีการทำความเย็นอีกแบบนึงที่เป็น absorption เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงด้วยนะครับ เนี่ยพื้นฐาน4ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนระบบแอร์ซึ่งเราใช้เวลาไปเยอะมากนะครับก็ ข้ามไป ไปดูอันนู้น ให้ดูภาพอย่างนี้ครับคือ ที่บอกว่าถ้าเกิดเราดึงลึกลงมาเลยนะครับดึง พืชเดียวลงมาเลยเนี่ยโอ้โหระบบมันจะใหญ่มากนะครับแล้วมันก็จะสิ้นเปลืองพลังงานนะครับแต่ถ้าเราทำเป็นระบบย่อยนะดึงระดับหนึ่งก่อนเช่นดึงมาใกล้ๆแบบ5องศาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมีอีกระบบหนึ่งที่ดึง จาก5องศาลงมาติดลบเนี่ยอันนี้โดยรวมแล้วในภาพรวมแล้วเนี่ย ได้เปรียบกว่านะครับมีประสิทธิภาพดีกว่านะครับ แล้วก็เป็นหลาย stage นะครับ อ่ะทีนี้ มาระบบดูดซึมนะครับ ระบบดูดซึมเนี่ย เดี๋ยวจะต้องอธิบายหลักการทำงานของมันนิดนึงนะครับ ระบบดูดซึมเนี่ย คือถ้าเป็นอันนั้นพูดเป็น chiller เลยแล้วกันนะคือถ้าเป็น chiller เนี่ย ขอโทษเอาใหม่ถ้าเป็น vapor compression cycle เนี่ยคือถ้าเป็นระบบอัดไอเนี่ย ไออุปกรณ์ที่ใช้สร้าง อุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิให้ ไอน้ำยาเนี่ยมันคือคอมเพรสเซอร์ใช่ไหมคือกำลังพูดถึงตำแหน่งนี้อยู่นะครับตำแหน่งนี้ นะครับ จำได้เนาะตรงนี้เป็นไออิ่มตัวใช่ไหม ความดันต่ำนะครับอุณหภูมิต่ำใช่ไหม ถูกไหมครับส่วนด้านออกตรงนี้ด้านออกตรงนี้นะจะเป็นไอร้อนยิ่งยวดนะครับ ความดันสูงนะอุณหภูมิสูง นะครับ ในการเพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยคอมเพรสเซอร์จัดการหมดในหนึ่งตัวนะครับ แต่เดี๋ยวพอเป็น absorption นะ ตัวนี้จะถูกตัดออกแล้วเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์อีก3ตัวเข้ามาทำหน้าที่นี้แทน หน้าที่ที่ว่าคือเพิ่มความดันกับเพิ่มอุณหภูมินะครับจะต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มขึ้นถึง3ตัวเลยนะครับ แล้วสิ่งที่ป้อนเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์ตรงนี้คือไฟฟ้า นะครับแต่ว่าถ้าเป็น absorption cooling เนี่ย สิ่งที่เอามาใส่ในอุปกรณ์3ตัวนั้นนะ จะเป็นความร้อนนะครับเดี๋ยวดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ ความร้อนที่จะเป็นแหล่งพลังงานให้กับวงจร absorption cooling เนี่ยก็แล้วแต่นะครับจะมาจากไหนถ้าเราอยู่ในโรงงานที่มันมีการผลิตไอน้ำน้ำร้อนสำหรับ กระบวนการผลิตอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้อันนั้นก็ได้ หรือว่าถ้ามีความร้อนทิ้งนะครับจากไอเสียเนี่ยที่มันมากพอเนี่ยก็เอาอันนั้นมาเป็นแหล่งความร้อนก็ได้ แต่ว่าการที่เราจะไปตั้งใจเผาแก๊สเผาเชื้อเพลิงเพื่อเป็นความร้อน แล้วเอาความร้อนนั้นไปทำความเย็นผ่านกระบวนการ absorption cooling อันนี้แบบ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ประสิทธิภาพต่ำกว่าแบบอัดไอเดี๋ยวผมจะชี้แย้งนะครับว่าไม่จริงนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับว่าคิดยังไงนะครับ โอเค อ่ะ เนี่ยครับ จริงๆวงจรนะถ้าเราไม่ดูตรงนี้นะจริงๆมันคือตัวเดิมเลยนะเหมือนวัฏจักรอัดไอเลยนะครับคอยล์ร้อนใช่ไหมวาล์วลดความดันใช่ไหมครับคอยล์เย็นใช่ไหมครับ จริงๆตรงนี้ต้องเป็นคอมเพรสเซอร์ใช่ไหมแต่ตอนนี้คอมเพรสเซอร์จะถูกแทนด้วยอุปกรณ์3ตัวคือ absorber นะครับ ปั๊มนะครับ แล้วก็ generator นะครับ3ตัวนี้เข้ามาช่วยกันทำหน้าที่เพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิ ให้กับวงจรน้ำยานะครับ อธิบายนี้กันใน อธิบายด้วยรูปนี้แหละนะอธิบายด้วยรูปนี้นะครับ ในนี้เราจะให้มองแยกเป็น2วงจรนะครับ วงจรแรกก็คือวงจรสารทำความเย็น อันนี้นะ สุด เส้นมันหนาวันนี้ วงจรแรกนี้นะครับเป็นวงจรน้ำยาทำความเย็นนะครับสารทำความเย็นนี้เป็นวงจรของ refrigerant นะครับส่วนวงจรเล็กอันนี้ วงจรเล็กอันนี้เป็นวงจรของสารดูดซึมนะครับเรียกว่า absorbent นะครับ โอเคไหม ตัวอย่างที่แบบพอจะเข้าใจง่ายๆหน่อยก็เช่น วงจร refrigerant อาจจะเป็นแอมโมเนียนะครับ แล้ววงจร absorbent อาจจะเป็นน้ำนะครับ แล้วก็ให้เข้าใจว่าเป้าหมายของเรานะเป้าหมายของเรานะครับคือจุดนี้นะ จุดนี้ต้องเป็นไออิ่มตัวนะครับ ความดัน ต่ำนะครับ นะ ความดันต่ำอุณหภูมิต่ำส่วนจุดนี้นะครับสิ่งที่เราอยากได้คือไอร้อนยิ่งยวดนะครับ ความดันสูงอุณหภูมิ ความดันสูงนะครับอุณหภูมิสูง โอเคไหมแล้วเราก็ตัดตอนตรงนี้นะครับ นะเราตัดตอนตรงนี้นะทีนี้ เริ่มไล่ดูครับว่า ตอนที่ไอ้นี่ทำความเย็นไปเรียบร้อยนะครับ แอมโมเนียที่ออกตรงนี้นะในทางทฤษฎีเขาก็จะออกแบบให้เป็นไออิ่มตัวใช่ไหมความดันต่ำอุณหภูมิต่ำนะครับ ทีนี้เราต้องการขยับตัวนี้ให้กลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดความดันสูงอุณหภูมิสูงเนี่ยทำยังไงนะครับเริ่มต้น ไอแอมโมเนียวิ่งเข้ามาในอุปกรณ์ที่เรียกว่า absorber ครับ พอวิ่งเข้ามาปุ๊บ มันจะมีน้ำครับ น้ำวิ่งเข้ามาจับไอน้ำยาครับ โอเคนะครับแล้วก็ปนกันครับกลายเป็นสารละลายครับระหว่างน้ำกับแอมโมเนียโอเคไหมครับ absorber ทำหน้าที่นี้นะครับก็คือเอาสารดูดซึม มาจับกับไอน้ำยานะครับกลายเป็นสารละลายระหว่าง สารดูดซึมกับน้ำยานะครับก็กลายเป็นน้ำกับแอมโมเนียผสมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ อุปกรณ์ตัวถัดไปครับคือปั๊มครับ ปั๊มจะทำหน้าที่เพิ่มความดันครับ มันก็จะปั๊มสารละลายนี้ขึ้นไปตรงนี้ นะ มาถึงตรงนี้ปุ๊บความดันกลายเป็นความดันสูงไปแล้วนะ โอเคนะครับความดันสูงแล้วนะ เสร็จปุ๊บมันก็ไปเข้าอุปกรณ์อีกตัวที่เรียกว่า generator นะครับภาษาไทยนี่แปลตรงตัวเลยนะเครื่องกำเนิดนะครับ ก็ตัว generator เนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มอุณหภูมิครับเพราะว่ามันมีการเอาความร้อนมาใส่ นะครับ จากเมื่อกี้ใช่ไหม สารละลายนะครับ ความดันต่ำถูกปั๊มยกขึ้นไปเป็นสารละลายความดันสูงนะครับ โอเคนะครับจากนั้นสารละลายได้รับความร้อนมานะครับก็กลายเป็นสารละลายความดันสูงแล้วอุณหภูมิยังสูงอีกด้วยนะครับทีนี้พออุณหภูมิสูงขึ้นปุ๊บเนี่ยไอ้ตัว แอมโมเนียครับมันระเหยง่ายกว่าน้ำแอมโมเนียจะแยกออกไปก่อน นะครับแอมโมเนียจะกลายเป็นแอมโมเนียที่ความดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับ แยกออกไปก่อนก็กลายเป็นไอแอมโมเนียที่เป็นไอร้อนยิ่งยวดความดันสูงอุณหภูมิสูงเรียบร้อยนะครับ ก็วิ่งไปเข้าวงจรน้ำยาเหมือนวงจรอัดไอนั่นแหละ แล้วน้ำไปไหนครับน้ำไม่ได้ระเหยไปด้วยนี่ น้ำก็จะรอ กลับไปจับไอแอมโมเนีย ที่มาจากคอยเย็นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำก็จะวนอยู่แค่นี้ นะครับส่วนไอน้ำยาก็วนทั่วทั้งวง ไม่ใช่ไอน้ำยาน้ำยาครับก็จะวนทั่วทั้งวงนะครับ โอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยครับ หน้าที่ในการเพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยจะถูกแทนที่จากคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้านะ จะถูกแทนที่ด้วยอุปกรณ์3ตัวนี้นะครับ absorber นะครับสารดูดซึมมาจับกับสารละลาย จับกับไอน้ำยาก็กลายเป็นสารละลาย สารละลายถูกเพิ่มความดันด้วยปั๊ม จากนั้นถูกเพิ่มอุณหภูมิด้วย generator นะครับ แล้วไอของสารทำความเย็นจะแยกออกมาก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นไอความดันสูงอุณหภูมิสูงแบบที่เราอยากได้นะครับ โอเคไหม มันก็สังเกตว่าอุปกรณ์มันต้องยุ่งยากซับซ้อนแหละ เพราะมันก็ต้อง มีส่วนประกอบเพิ่มขึ้นนะครับ และแถมยังต้องไปหาความร้อนอีก ถ้าเป็นของเดิมคือเสียบปลั๊กเอาใช่ไหมเอาไฟฟ้าเข้า แต่นี้ต้องหาแหล่งความร้อนมาให้อีกนะครับ เนาะซึ่งถ้ามาจากไอเสียมาจากอะไรเงี้ยโอ้โหตรงนี้ก็ต้องกลายเป็นแบบไม่ต้องมีระบบ heat exchanger อีกอะไรอีกนะครับ มันก็จะดู ซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่ถ้ามันฟรีมันเยอะก็คุ้มที่จะทำนะครับ โอเคไหมครับอันนี้จะเป็นอธิบายหลักการทำงานของ absorption นะ แล้วก็ จะอธิบายเลยไปตรงนี้อีกนะครับ เรื่อง COP ของมันนะครับ ที่เขาบอกว่า COP ของ absorption นะมันแย่กว่า COP ของ วัฏจักรอัดไอเนี่ยแล้วผมจะบอกว่ามันไม่จริงนะครับ อ่ะให้ดูก่อน ถ้าเป็นชั้นเดียวโอเคแหละ ชั้นเดียวอาจจะแย่กว่าหรือ 0.65 แต่ว่าถ้าเป็น 2 ชั้นหรือว่าเป็นแบบ direct fire เนี่ยนะครับ มันก็อยู่แถว 1 นิดๆนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า COP 1 นิดๆเนี่ย COP 1 นิดๆเนี่ย ของ absorption cooling นะ มันก็คือ COP 3 ของวัฏจักรอัดไอนั่นแหละ นะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับ ก็ อธิบายด้วยเดี๋ยวเขียนใหม่เป็นหน้าใหม่เลยดีกว่า อ่ะผมจะให้รู้จักอยู่สองสามคำก่อนนะ คำแรกที่เราควรจะรู้จัก เป็นคู่นะ ก็เป็นผมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ COP ไฟฟ้านะครับ กับ COP ความร้อนนะครับ COP ไฟฟ้าคืออันที่เรารู้จักนั่นแหละของวัฏจักรอัดไอนะครับ ก็คือ QL ใช่ไหม หารด้วยกำลังที่ใส่ที่คอมเพรสเซอร์ใช่ไหมครับ ไหม ซึ่งอันนี้มันคือไฟฟ้าใช่ไหม ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น absorption ล่ะ ถ้าเป็น absorption cooling เวลาเราจะบอก COP มันอะ หลักการของการบอกประสิทธิภาพคือสิ่งที่เราอยากได้หารด้วยสิ่งที่เราต้องลงทุนใช่ไหมครับ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือนี่แหละความเย็นที่คอยเย็นมันจะดูดซับอันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งที่เราต้องลงทุนใส่เข้าไปคือตรงนี้ครับ คือความร้อนที่เราต้องใส่ตรงนี้นะครับ นะสมมุติผมแทนด้วยสิ่งที่เรียกว่า Q gen ก็แล้วกันนะ Q ที่ใส่ที่ generator นะครับ จริงๆปั๊มก็ต้องใส่พลังงานเนาะแต่ว่ามันเล็กน้อยนะครับ เราจะละทิ้งไปน่าจะได้ไม่งงนะครับ แต่ว่าถึงเวลาคำนวณจริงๆต้องคิดที่ใส่ปั๊มด้วยนะ แต่ว่าณตรงเนี้ยที่จะให้เข้าใจว่า COP ไฟฟ้าเท่ากับ3เนี่ย กับ COP thermal เท่ากับ1เนี่ยจริงๆมัน equivalent กันมันเท่ากันนะครับ ถ้าเป็น COP thermal นะกรณีที่เป็น absorption cooling นะครับ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือความเย็นที่ทำที่คอยเย็นใช่ไหม หารด้วย สิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือ ความร้อนที่ต้องใส่ที่ generator นะครับ อันนี้คือความร้อน นะ ทีนี้เราก็นึกถึงวัฏจักรง่ายๆสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สมมุติเป็นวัฏจักรอัดไอง่ายๆอันหนึ่งนะ สมมุติเป็นวัฏจักรอัดไอง่ายๆอันหนึ่งนะครับ วาดเป็นกล่องง่ายๆดีนะ ก็ เรามีความเย็นที่ทำได้ใช่ไหม เรามีงานที่ต้องใส่ที่คอมเพรสเซอร์ใช่ไหม เรามีความร้อนที่ต้องคายทิ้งคอยร้อนใช่ไหมครับอ่ะนี้ สมมติผมใส่เลขง่ายๆนะก็คืออาจจะเป็นเลข ทำความเย็นได้3ใช่ไหมใส่กำลังได้1ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคำนวณ COP อ่ะ ถ้าเราคำนวณ COP อ่ะมันก็จะกลายเป็นความเย็นที่ทำได้คือ3ใช่ไหม เทียบกับ อะไรนะไฟฟ้าที่ใส่เข้าไปก็คือ1ใช่ไหมก็เท่ากับ3ใช่ไหมอันนี้คือผมดัดตัวเลขให้มันเป็น ที่เราบอกว่า COP ของแอร์ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยมันประมาณ3ใช่ไหม ผมก็เลยให้เป็นว่าความเย็นที่ทำได้คือ3เลยแล้วกัน แล้วไฟฟ้าที่ใส่ที่คอมก็เป็น1ไปเลยแล้วกันนะครับ เนาะ อ่ะทีนี้ ตรงนี้เราจะบอกว่าเอ๊ะแล้ว ถ้าเป็นความร้อนล่ะเราจะคิดยังไงดีอ่ะผมก็จะเอาโรงไฟฟ้ามาแปะเข้าไปด้วย โรงไฟฟ้าหน้าตาเป็นไงไม่รู้ผมวาดรูปเป็นแบบนี้แล้วกันนะอุ้ย วาดรูปโรงไฟฟ้าเป็นแบบนี้แล้วกันนะ มีปล่องด้วยนะครับ อ่ะโรงไฟฟ้านะสิ่งที่เราต้องใส่เข้ามาคืออะไรนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่เข้ามาคือความร้อนใช่ไหม แล้วเราถึงจะได้ไฟฟ้าออกมาใช่ไหม โอเคนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าครับ นะประสิทธิภาพโรงไฟฟ้านะ ตีว่าเป็นเท่านี้ครับ 33% นะครับ โดยทั่วๆไปนะครับประสิทธิภาพโรงไฟฟ้าอยู่ประมาณนี้หรือว่าถ้าทำเป็น 33.333 นี้หรือ 30% หรือว่าปัดเป็นเลขกลมๆก็อาจจะเป็น1:3อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณว่า เผาดีเซลเผาก๊าซธรรมชาติเอาไปปั่นกังหันเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับประสิทธิภาพก็ได้ประมาณนี้ 30% หรือว่า1ใน3นะครับ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าผมอยากได้ไฟฟ้า1หน่วยอ่ะ ผมก็ต้องใส่ความร้อนเข้าไป3ใช่ไหม นึกออกไหมครับนึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเรามองว่า ตัวถ้า COP thermal มันเป็น1อ่ะแปลว่าอะไรถ้า COP thermal มันเป็น1แปลว่าอะไร แปลว่า ถ้าเราทำความเย็นได้3หน่วยใช่ไหม ความร้อนที่เราต้องใส่เข้าไปก็ต้อง3หน่วยด้วยเหมือนกันใช่ไหมนึกออกไหมครับมันถึงจะออกมาเป็นประมาณ1ใช่ไหมแต่ผมจะชวนดูตรงนี้ครับ ผมจะชวนดูตรงไฟฟ้าตรงนี้ ว่าไอ้ไฟฟ้า1ตรงนี้ครับมาจากไหนครับ มาจากไหนครับ อันนี้ไหม มาจากความร้อน3หน่วยไหม นะครับ นึกออกไหม ไฟฟ้า1หน่วยเทียบเท่ากับความร้อน3หน่วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมแปลงไฟฟ้า1หน่วยตรงนี้ ให้กลายเป็นความร้อน3หน่วยล่ะ อีตรงนี้มันก็จะกลายเป็น1ใช่ไหมล่ะ นึกออกไหมครับ COP ถ้าแปลง COP ไฟฟ้าเป็นความร้อนเมื่อไหร่เนี่ย มันก็กลายเป็น1ไงแล้วมันเท่ากันไหมล่ะ นะครับถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น1นะครับ ถ้าตรงนี้มันกลายเป็น1นะ ถ้าตรงนี้มันกลายเป็น1เป็นไงครับมันก็เท่ากับ COP ของ absorption นั่นแหละนะครับมันก็เท่ากันแหละ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดว่า COP ไฟฟ้าเท่ากับ3เนี่ยนะ จริงๆอ่ะมันก็เท่ากับ COP ความร้อนเท่ากับ1นั่นแหละนะครับ นะเพราะฉะนั้นการที่ไปเขียนว่า absorption cooling มีประสิทธิภาพต่ำกว่า วัฏจักรอัดไอเนี่ยมันก็ไม่ได้จริงแบบ 100% นะครับมันสูสีกันนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเห็น COP ไฟฟ้าเป็น3นะ ขอให้นึกถึงว่าไฟฟ้า1หน่วยที่หารอยู่ข้างล่างเนี่ยมันมาจากความร้อน3หน่วยเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยถ้าแปลงเป็น COP ความร้อนเนี่ย มันก็จะกลายเป็น เท่ากันนั่นแหละ COP ไฟฟ้า3กับ COP ความร้อน1เนี่ยมันคืออันเดียวกันมัน equivalent กันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะอธิบายให้ฟังแบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราขยับไปถัดไปนะครับ